วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับจะมาพร้อมกับบุตรสาวแล้วก็ที่ปรึกษานะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation BI m มนั่นเองนะครับขอต้อนรับคุณวิจิตประจิตคุณธนสรใจเปลื้มแล้วก็คุณหมอภัชรเดชาประพันธ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ท่านกลางนี่แหละครับที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเรง็งคุณแม่เป็นโรคมะเร, Before, ระ็งปากมดลูกนะครับตรวจพบเมื่อปีอะไรจําได้ไหมครับ รู้สึกจะ52หรือ53ปลายปี551ปลายปี51เห็นว่าตอนเป็นก็เป็นขั้น3เลยหรอคะอุ้ยทำไมถึงนรู้ช้าจังคะรู้ตั้งแต่ตอนไปผ่าลรกกระเพาะแล้วคุณหมอบอกให้ไปตรวจก็ไม่กล้าไปเพราะลูกสาวบอกเขาจะขีดเอาเนื้อทั้งในสดๆก็เลยกลัวเพราะว่าไหมตรงนี้ยังไม่ได้ตัดแล้วกําลังก็น้อยด้วยก็เลยไม่กล้าไปก็เลยทิ้งไว้ทิ้งไว้จนจนเป็นขั้น3 อาการตอนเป็นขั้นสามเป็นยังไงที่ถึงได้ยอมตรวจเนี่ยปวดท้องแล้วมันจะมีเลือดออกมาเป็นก้อนเป็นริ่มริมตลอดเราผมไม่ใช่ประจำเดือนนะฮะตอนแรกมันก็มากระปิดกระปอยเราก็ไม่สนใจจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาบน้ำบอกอ๊ะทำไมมันเป็นก้อนเลือดเล่ๆเหมือนกระตับเล่ยๆหลุดออกมาแล้วเขามนไม่อยู่ไหลจะหายไหมก็ตกใจเหมือนกัน พอลูกสาวกลับจากทางานก็บอกปูพาแม่ไปหาหมอหน่อยยอมตรวจใช่ไหมคั้นี้ตรวจแล้วพอไปแล้วพอหมอเขาบอกขั้นสามค่ะรู้สึกยังไงอ่ะก็เฉยเฉยเขาไม่เก่งขนาดนั้นเดี๋ยวต้องกูได้แม่อยุเท่าไหร่ครับปัจจุบันตอนที่วจเจอตอนนั้นอายุประมาณสี่สิบกว่าไม่ใช่สี่สิบ่าตอนตรวจห้าสิบกว่าตอนนั้นที่ผ่าลูกกระเพาะตรวจภายในครั้งเดียวแล้วหมอนัดให้ไปอีกแล้วไม่ได้ไปได้ตัดที่ไปตรวจ ตอนที่เจอแม่เนี่ยก็คืออายุห้าสิบกว่าแล้ครับห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าก็ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงขนาดจะปรงทำไมปรงง่ายจังมันเหนื่อยน่ายแต่ชีวิตก็เลยบอกเออปล่อยมันเถอะโอ้แล้วเป็นยังไงแล้วลูกสาวบังคับให้แม่ดูแลหรือปะทำไงครับในเมื่อแม่ มันเนื่ไยกับชีวิตในเลี้ยงลูกเราเราก็ตกใจตอนนั้นที่แบบพอรู้ว่าเป็นขั้นสามใช่ไหมคะก็แบบตกใจว่าทำไงดีใครจะไม่ตกใจมาเรองขั้นสามใช่ก็คือก็ไปรักษาตามที่ที่คุณหมอแนะนำนะคะก็พาคุณแม่ไปรักษาไปคอร์สนึงเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้แสงเคีโมไปห้าสิบกว่าครั้งพักไปสามเดือนแล้วแบบกลับไปตรวจ คุอหมอนัดเช็คอัพกลับไปเนี่ยเจอที่ต่อมน้ำเหลืองอีกแล้วแล้วมีอาการอะไรไหมฮะหลังฉายแสงเสหลังฉายแสงคือว่าทานอาหารไม่ได้อ้วกไหมอ้วกไหมอ้วกเออเห็นว่าอ้วกกันเลยอ่ะนเลยนะแพ้จะอยู่หรือจะไปกับช่วงนั้นแหละถามจริงจริงจริงค่ะตอนนั้นปลงอะไรอย่างปลงตั้งแต่ก่อนก่อนที่เคยเคยบอกกับลูกไว้บอกว่าเออถ้าแม่เป็นมะเร็งถ่าจะเสียเงินไม่ต้องรักษานะอืแล้วไม่ต้องร้องไห้ กพราะโรคนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่หายลงไปเลยลงไปเลยทุกวันนี้เพื่อนบ้านเขาเห็นบอกอพี่จิตเป็นโรคนี้ดูเหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยเขาบอกอี้อนนเมื่อแม่เป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็โปรงแล้วแต่เชื่อว่าหนูยังไงก็ไม่โปรงยังไม่โปอ่าแล้วหนูทำยังไงกับแม่ก็อตอนนั้นที่กลับไปตรวจซ้ําแล้วลาไปต่อมน้ําเหลืองใช่ไหมคะบค,คุณหมอบอกว่าต้องให้คีโมฉายแสงคอร์สหนึ่งซึ่งตอนนั้นน้ําหนักเหลือประมาณ 3ามสิบสามสิกิโลใ้่คุณหนังหุ้มกันดูใช่คือแบบพอมากแล้วก็คุณแม่บอกไม่ไหวละปล่อยเขาเถอะก็พอดีทํางานอยู่กับคุณหมอพัชาาราอะค่ะคุณหมอก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่าจะทํำยังไงดีเพราะคุณแม่ไม่ยอมรับการรักษาละแ,แล้วเราก็เนาะเต็มที่ต้องแบบหาทุกวิธีทางก็พอดีว่าคุณหมอช่วยมาดูผลิตภัณฑ์ ดูงานวิจัยของศาสตราจารย์ดรพิเชษให้หนูรู้จักได้ไงตัวหนูเองหอูที่จะไปปรึกษาหมออ๋อ,อก็คือว่ามีคนไข้ในคลินิกอะค่ะเขาเป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นกรรมพันธุ์ทั้งครอบครัวแล้วก็เวลาที่มาที่คลินิกมาตรวจเนี่ยแกก็จะแบบสงอสงแงะมาคือไม่แข็งแรงแต่วันนั้นมาด้วยแบบสดใสปิ๊งปังมาเราก็เลยถามคนไข้ว่าไปทําอะไรมาเขาบอกลองไปดูสิ เราก็เลยไม่รู้จะทํำยังไงเราไม่รู้จักว่าด็อกเตอร์เป็นใครอยู่ที่ไหนก็มาปรึกษ,ษาคุณหมอภัชลอาหารแล้วคุณหมอก็เมตตาเพราะว่าทํางานกับคุณหมอมานานคุณหมอเขาก็จะช่วยดูทุกเรื่องเราก็จะปรึกษ,ษาคุณหมอทุกเรื่องคุณหมอก็สงสารเพราะเราก็เหลือแม่คนเดียวใช่ไหมคะคุณหมอก็เลยช่วยพามาที่บริษัทขอขอน<ป>ุญาตย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะรักษาโดยทางเลือกก็คือผลิตภัณฑ์โอเปอเรชั่นบีเนี่ยหลังจากที่ให้คีโมห้าสิบ ก็ครั้งก็คือฉายแสงคีโมประมาณ50กว่าครั้งทั้งฉายแสงด้วยทั้งคีโมด้วยห้าสิบครั้งค่ารวมกันดีขึ้นไหมไม่ค่ะอาการไม่เปลี่ยนแปลงเลยถือว่าไม่ไดพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเลยแสดงว่าหนูตอนนั้นก็จะเริ่มสิ้นหวังแล้วใช่ไหมน้าก็ท้อเหมือนกันเพราะว่าคนป่วยเนี่ยแกก็จะมีอาการแบบเครียดด้วยทานไม่ได้เราก็เครียดเนอะคุณแม่ทานไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะแกจะร้อนูบว่าผมร่วงอะไรไหม ผมไม่รู้แลยมันจะร้อนเขาจะร้อนตลอดเวลาแล้วถ่ายไม่ออกถ่ายไม่ออกถายข้าวไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนพอได้ได้เห็นอาหารหรือได้กินอาหารแม่ก็จะอาเจียนใช่คือคุณภาพชีวิตนี่แย่มากน้ำหนักเหลือ36กกิโลสามสอบสี่สามสกน้ำหนัก42ตอนที่น้องมาหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอรู้จักผิดพณาดนี้ได้ยังคะยังเลยค่ะยังเลยหรอคะแล้วทีนี้พอน้องเข้าไปปรึกษาเนี่ยมันมาจบลงตรงนี้ได้ยังไงอะคะ คือมันบังเอิญหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกันน่ะนะคะว่ามีคนไข้ประจำของคุณหมอเองเนี่ยเขาก็เขาก็ป่วยแล้วเขาก็ได้ทานอาหารเสริมเขาก็มาเล่าให้ฟังคือหมอโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบที่จะป้องกันแล้วก็ รักษาแบบองค์รวมคือให้คนไข้รักษาตัวเองด้วยแล้วก็เราก็ช่วยรักษาด้วย<า>นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนไข้เล่าให้ฟังหมอก็สนใจว่าก็ดีที่ช่วยกันตัวเองก็จะได้ซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยแล้วก็ได้รับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วยก็เ<า>ลยศึกษาพวกคู่กันไปด้วยทีนี้พอเขาเป็นเนี่ยแล้วพอคนไข้แนะนําเขาว่าให้มาลองคุยกับศาสตราจารย์ดรพิเชษนะคะ เขาก็ให้หมอมาด้วยเพราะว่าเขาก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมคะหมอก็คิดว่ามันก็ดีมีประโยชน์เพราะรู้ใช่ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็สามารถแนะนำเป็นวิทยาทานได้ให้คนไข้ทั่วไปนะคะก็เลยมากับเขาพาเข้ามาแสดงว่าคุณหมอมาเมื่อตอนวันอาทิตย์ที่ตึกอ s เอสที่เขามีสันมนากันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วเป็นไงครับพอได้ฟังแล้ว คือมันจะอิงหลักการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างถูกต้องะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอา,อาหารเสริมทั่วไปเนี่ยเราก็รู้ว่ามีประโยชน์กับร่างกายแต่ว่าเวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วน้อยที่เราจะทราบว่ามันไปออกฤทธิ์ที่กลไกไหนในร่างกายแต่ที่นี่ของอาจารย์สามารถอธิบายได้นะคะแล้วมันก็มีประโยชน์จริงๆที่ ถ้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันไม่เดอดขาวแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานไปเนี่ยมันมีประโยชน์แน่นอนนะคะเห็นว่าที่บ้านคุณหมอเนี่ยน้องชายก็เป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยใช่ไหมคะคือพี่ชายเป็นหมอพี่สาวเป็นเภสัชตัวเองเรียนทันตแพทย์แล้วก็อยู่ในแม่วงการแพทย์ตลอดครับทั้งตระกูลซึ่งเป็นอาชีพที่ก็บอกว่าเชื่อคนยากใช่แล้วคุยกันไหมฐานจริงสามคนพี่น้อง ก็ก็คุยกันบ้างแต่พี่ชายจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็เขาจะตั้งลกรากอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในวงการแพทย์ที่มีเพื่อนกับอาจารย์<ม>ที่ยังคอนแทคกันอยู่ทั้งแพทย์ทุกสาขานะคะเพราะเราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็ได้พูดคุยกันนะคะ<ม>เพราะฉะนั้นคือ,อส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์ที่เปิดใจนะคะที่ อยากช่วยคนไข้ให้ได้ผลจริงๆเนี่ยเขาก็จะสนใจแพทย์ทางเลือกด้วยค่ะก็คือทุกอย่างเนี่ยการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องรักษาทั้งฟิสิก a ลไซค c h โลจิเค a ลและก็มายด้วยถ้าทำไปพร้อมกันเนี่ยผลมันน่าจะดีที่สุดคือไม่ใช่เพราะร่างกายนะครับจิตใจสมองไปทั้งหมดสอย่างต้องมีจิตวิญญาณก็คือนั่งสมาธิ สวดมนต์เพราะพวกนี้ค่ะเพราะพวกนี้เขาพิสูจน์แล้วว่ามันจะทําให้ระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มด้วยอืมแล้วหมอก็แนะนําตรงนั้นค่ะแล้วหนูผลิตพันอะไรไปให้แม่บ้างอ่ะก็เอาน้ําน้ํามังคุดนะคะแล้วก็แคปซูลก็เอาบินได้คุนั้นเห็นว่าทานน้ำมังคุดไม่ได้ใช่มันเป็นไงคะ มันลื่นๆคอแล้วปวดๆเฝื่อนก็เลยไม่ทานบอกไม่ต้องไปเอามาแล้วหรือทานลำบากไม่ตีทุกวันนี้พี่ยังทานอยู่เลยอ่ามันออกรสเปรี้ยวๆฝันๆาแต่มันดีกับร่างกายมากนะคะเพราะเดทุกวันนี้ยังทานอยู่เพราะมันไม่ได้การใส่น้ําตาลหรือว่าสารผสมตัวอื่นเข้าไปเสร็จแล้วแต่แคปซูลทานได้ทานยังไงฮะตอนนั้นคุณแม่ทานสามเม็ดสามเวลา ก่อนอาหารเช้า9เม็ดต่อวันใช่เป็นไงคะกี่วันที่รู้สึกว่ามันดีขึ้นพอหมดที่ลูกเอาไปให้เป็นหลอดใช่ไหมคะพอทานหมดเออรู้สึกดีขึ้นทานข้าวได้นอนหลับถ่ายคล่องก็เออแสดงว่าถูกแล้วล่ะอันนี้นี้รู้สึกได้ด้วยตัวเองด้วยตัวเองค่ะและหลังเริ่มมีความหวังแล้วหลังจากนั้นไปหาหมอไหมไปหาค่ะแลวหมอเขาตรวจเจออย่างไรบ้าง ขาบอกเเขาตรวจยไงเขาบอกเออเรียบร้อยดีนะคะคุณป้าแล้วก็จะให้วัสลีนมาหลังจากฉายแสงเขาบอกให้เราเอานิ้วเข้าไปนวดนวดมันจะได้เรียบเียบจะได้ไม่ไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนเราก็ทําตามคแล้วก่อนนอนให้ให้นวดหน้าท้องเพราะมันโดนแสงมันจะแข็งเราก็นวดอืก็คือทําทุกอย่างที่หมอแนะนำทำตามหมดรวมทั้งบิมไปด้วยค่สัก ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งได้่านนนเป็นที่ปรึกษาคุณหมอเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไหมคะเห็นชัดนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเคสที่เขาไม่มีเงินที่จะทําอย่างอื่นหรือรกินอย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคอนฟ lict ว่าเพราะดีเพราะอะไรนะคะแล้วหมอก็คอยถามถ่ายอาการเขาอยู่ตลอดเพราะว่า ถ้าลูกเขาต้องพาไปหาหมอเนี่ยเขาก็จะลาง,งานนะคะซึ่งกระทบกับเราใช่เราก็อาจจะถามว่าเป็นยังไงผลตรวจเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาของเขาเนี่ยทุกครั้งกลับมาเนี่ยเขาก็บอกว่าหมอตรวจเฉยๆไม่ได้ให้ยาแล้วเขาก็ไม่ได้ทานยาอะไระจากทางโรงพยาบาลน,นะคะเพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็บ่งบอกของมันเองว่าสิ่งที่เราทานมันมีอย่างเดียวก็จะอ่านเสริมค่ะก็คือคือตัวนี้มันจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะจะเปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันไม่เลอดข่าวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวงการแพทย์ก็ทราบว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันไม่เลอดข่าวเนี่ยมันดีขึ้นโรคต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วยนะคะแล้วมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นยังไงฮะก็ไม่ คือเขาเขาเป็นมะเร็งปากมดลูกอแล้วที่บอกลามไปตอนน้ำเหลืองคลามไปตอนน้ำเหลืองหมอก็เห็นจุดหายจุดเป็นน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้เขาก็เลยฉายแสงควบอ๋อมันอยู่ใกล้กันถูกไหมฮะก็บอกไหวไหมคุณป้าควบไปเลยไหวก็คือของเขาจะที่ที่เขาให้ผลตรวจมาให้หมอช่วยดูก็คือจะมีซีทีสแกนตอนแรกๆก็หเดือนครั้งนะคะผลมันก็บอกว่าอ่า ไม่มีลีั่นที่ลิมโหนดแล้วนะคะก็ไม่มีอาการของมะเร็งค่ะที่อยู่ในขั้นจะลูกลาค่ะที่ตามน้ําเหลืองเนี่ยเขาดีขึ้นอแล้วที่ปากมดลูกนะครับปากมดลูกก็ดีก็ดีขึ้นก็คือหมอก็เลยให้เขาไปขอประวัติครับนะคะว่าเออเอามาให้ดูเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาพูดถูกไหมอืมนะคะ ไปขอประวัติจากทางโรงพยาบาละะนะคะ,ะก็หมอเขา,าเขียนให้ว่าน e า a t i นะคะคือเป็ไงไงับว่าไม่มีเชื้อที่ทั้งเจออีกใช่ไหมคะค่ะทีนี้หลังจากที่รับประทานมาหนึ่งเดือนแล้วรู้สึกเนี่ยคุณภาพชีวิตที่ว่าดีขึ้นเนี่ยยังไงบ้างคะผิวพันณดีขึ้นแล้วก็ทานข้าวได้คนอนหลับคแบบจากคนผอมนี่ก็ หน้าอกหน้าใจนี่ตึงขึ้นแล้วเพื่อนบ้านเขาก็เคย <c oughs> เคยติดต่อลูกสาวไปทานเหมือนกันก็อบอกไม่ไหวแล้วพี่หน้าอกหนูใหญ่อยู่แล้วมันยิ่งใหญ่หนูเลิกแล้ว <c oughs> เพราะว่าอย่างนี้แล้ว <c oughs> ร,รู้สึกไหมครับว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะดีขึ้นค่ะตอนนี้เหมือนคนไม่ป่วยนะเนี่ย<ค>ที่นั่ง<ค>อยู่กับเราตรงเนี้ไม่เหมือนคนป่วยนะไม่เหมือนคนบเร็งท่านสามเลยแม้แต่น้อยคุณหมอทักว่าอย่างไงบ้างไหมฮะ บอกคุณป้าดีขึ้นนะทุกครั้งที่หมอนัดไปเจอเนี่ยบอกแข็งแรงปวดท้องไม่บอกไม่ค่ะก็เลยบอกบอกคุณป้าดูแลสุขภาพดีมากนะเขาบอกว่าเดี๋ยวหมอจะให้ไปสแกนอีกครั้งหนึ่งนะเดือนธันวาปีนี้เพื่อจะดูคขข้นค่ะจะไปสแกนดูอีกครั้งค่ะให้ทำทีซีสแกนว่าเซลล์มะเร็งยังอยู่ไหมค่ะเาอยากจะรู้ภายในเรามันจะไปโผล่ตรงไหนอีกไหมเริ่มยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมฮะ ก็เรื่อยๆค <ates> ่ะตายเมื <c oughs> ่อไหร่ก็เมื่อนานในฐานะเป็นคนดูแลแม่หลังจากที่หนูที่ให้แม่ได้รับประทานผลิตพันเสริมอาหารนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกของหนูที่มีต่อการดูแลแม่เป็นไงบ้างก็รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์และเราเนี่ยก็ได้แนะนําคนไข้เคสอื่นๆด้วยให้เขาสุขภาพดีขึ้นอย่างพวกเนื้องอกซีดผังพืชถูกน้ําช็อกโกแลตซีดเนี่ยก็ อาการดีขึ้นจากที่จะต้องผ่าตาดัดหรือว่าคุณหบอกว่าต้องรอเช็คอัพอะไรเงี้ยคนไข้ทานเลยแล้วก็ถ้าอย่างมีเคสแปลกเราก็จะปรึกษาคุณหมอพัชระว่าเขามีอาการโรคนี้มาก่อนนะมีเบาหวานมีมีซีดด้วยจะแก้ตรงไหนก่ออะไรเงี้ยเราเราด้วยความที่เราก็ยังไม,ไม่ไม่มีวิชาการความรู้มากพอเราก็จะปรึกษาคุณหมอว่าจะช่วยคนป่วยให้ดีขึ้นได้ยังไงให้เขาหายได้สุขภาพดีขึ้นเนี่ยนะคะ ความรู้สึกตอนที่แม่ฉายคีมโมห้าสิบครั้งกับความรู้สึกหลังที่แม่กินพิชภันฑ์นี่เป็นหนึ่งขวดเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้นที่คุณแม่รักษาทางคีมโมฉายแสงเราทุกมากเห็นเห็นร่างกายเขาเห็นตอนที่เขาไปรักษากลับมาบ้านอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกสงสารแม่แต่พอเห็นแม่ทานตัวนี้แล้วเขาสดชื่นแข็งแรงคือฟังได้จากครั้งแรกที่เขาทานเนี่ยจากที่ทานไปวันเดือนหนึ่งแล้วเราโทรคุยเนี่ยเสียงเขาเปลี่ยน มีความรู้สึกว่าเสียงเขาสดใสขึ้นมีเลี่ยวมีแรงขึ้นจากที่เมื่อก่อนที่เวลาไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วเวลาเราโทรไปถามถ่ายอาการเขาจะพูดกับเราแค่สองสาคัญแบบเสียงแบบเหนื่อยอไม่อยากพูดแล้วก็วางแล้วก็อย่าถามเยอะอเราก็ยิ่งเศร้าใช่เราก็ยิ่งเครียดใช่เรายิ่งแบบพอรู้ว่าแม่ทานข้าวไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเครียด แสดงว่าคุณภาพชีวิตของคนดูแลคนป่วยก็ดีขึ้นใช่เพื่อไปไปด้วยกันนะใช่ไหมความความกังวลต้องถามผู้บังคับบัญชาคุณหมอเองในฐานะที่คุณเหมียวทางานอยู่กับคุณหมอด้วยเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครระหว่างที่เขาเขาจะต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยอยู่คุณภาพในการทํางานผมเชื่อว่าคงไม่ไม่เต็มร้อยกับหน้าที่การงานใช่ไหมค่ะคือเวลามีคนป่วยร้ายแรงเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยทุกคนก็ป่วยไปด้วยคือ จิตใจประการแรกเลยนะคะ,คะแล้วก็กความกังวลมันก็มีผลต่อการปฏิบัติงานความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนป่วยอยู่ในบ้านทุกคนก็เครียดกันหมดเระะฉนั้นพอพอคุณแม่เขาดีขึ้นทุกคนเขาก็แฮปปี้กันมันก็ทำให้คนดูแลง่ายขึ้นะนะคะอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เพราะว่าเห็นเขามาบ่นให้ฟังอยู่เรื่อยตอนที่รับการรักษาฉายแสงคีโมอยู่เนี่ยก็คือ,อลูกๆก,ก็พยายามเอาของดีๆให้คุณแม่ทานเพราะว่าคุณหมอก็ตรวจต้องให้เ,เพิ่มน้ําหนักเพื่อนที่ให้เม็ดเลือดขาวมันเพิ่มจะได้คีโมได้น,น,นะคะทีนี้เขาก็จะบ่นตลอดว่าทะเลาะก,กับแม่ นะคะอยู่ตลอดเพราะว่าซื้อของดีๆให้ทานเนี่ยก็ไม่กินกินไม่ได้ก็คนมันจะอาเจียนเนอะจะให้กินอะไรละใช่ทานไม่ลงเราก็จะต้องคอยบอกคอยสอนว่าต้องเข้าใจว่าคุณแม่ป่วยเพราะฉะนั้นคือเขาทานไม่ได้คือถ้าถ่ายไม่ออกเขาก็จะทานเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วแลวสภาพจิตด้วยเนาะไม่ใช่แค่ร่างกาย อันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ<า>เป็นเรื่องของทัศนคติต่อผลิตภัณฑ์เสร,ริมอาหารของเราด้วยไม่คือจริง,รงๆแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าผลิตภัณฑ์เสร,ริมอาหารคือปกติแล้วเนี่ยสุขศึกษาของเราก็ให้ทานอาหารครบห้าหมู่แต,<อ>แต่เราไม่สามารถทานได้ครบห้าหมู่จริงๆหรืออาจจะครบแต่ปริมาณไม่เพียงพอใช่<อ>สัดส่วนผิดหมดอ่ะอเกลือแรก่กับวิตามินเนี่ยกว่าจะได้ครบเนี่ย ซึ่งมันยากแล้วมันสูญหายไปง่ายด้วยใช่เพราะฉะนั้นคืออย่างเงี้ยคือสำหรับส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลร่างกายนะคะคือเป็นคนเพราะว่าพี่สาวที่เป็นเภสัชเขาก็จะแนะนำให้เราทานอยู่แล้วคือตัวเองจะทานเพื่อป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเราทาน คุณแม่เราทานคนที่มีความรู้เขาก็ทานกันพวกคุณหมอเขาก็ทานกันอันนั้นเนี่ยทำให้ทุกคนสุขภาพดีไม่ต้องป่วยะนะคะ,ะแต่ว่าจริงๆอาหารเสริมเนี่ยมันเหมาะกับมันไม่ได้เอทุกอย่างมีประโยชน์แต่ว่าทุกๆอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน<ม>เราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยขาดอะไรมันขาดอะไรแล้ว มันบกพร่องตรงไหนด้วยเราถึงจะเสริมในจุดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านเลือกอาหารเสริมผิดเนี่ยมันก็เปลืองเงินแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์แต่ที่หนักกว่านั้นคือบางทีมันจะทําให้อาการโรคเนี่ยลุกลามขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราทานโดยที่เชื่อบอกต่อกันไปโดยที่ไม่มีความรู้ว่าการทานเข้าไปเนี่ย มันเข้าไปสู่ระบบร่างกายเนี่ยอ,ออกฤทธิ์ที่เซลล์ตัวไหนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ผลของมันเนี่ยผิดเพี้ยนไปที่จะดีกับร้ายไปด้วยใช่เพราะว่าถ้าคนติดเชื้ออยู่แล้วไปทานในกลุ่มที่ทำให้รู้สึกสบายตัวนะคะกลุ่มนั้นเนี่ยถ้าทานลักษณะเนี้ยจะทำให้เราสบายตัวเราก็เรียกว่าเราดีเราหาย แต่เชื้อมันจะเพิ่มจํานวนในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ยิ่งแตกตัวฝังตัวมากขึ้นนะคะจะรู้อีกทีก็เ่ยเมื่อมันแพร่มากครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่มีโรคเรื้อรังที่ไม่ได้มีเชื้อโรคเราทานในกลุ่มนั้นได้ม,มันก็จะทําให้การความผิดปกติหรือการอักเสบในตัวหายไปม,มันก็ทำให้ได้ผลดีเนี่ยค่ะ ตัวเดียวกันแต่เป็นส่งผลกับคนสองประเภทไม่เหมือนกันค่ะแล้วตอนนี้ยังทานต่อเนื่องไหมคะทานค่ะลดเหลือยังไงฮะแม่เหลือวันหนึ่งสี่เม็ดเหลือวันละสี่เม็ดละก็เป็นเช้าสองก่อนนอนสองแต่ทานแล้วสายตาดีขึ้นเมื่อก่อนนี้สนเห็นไม่ได้เลยอเป็นประวานได้หรือเปล่า ไม่ค่ะอ,อ๋อนึกว่าเป็นประวานขึ้นตาอะไรไก,กันเนี่ยใช่เ่อก่เราจะตามมัมะค่ะตแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตลอดเนี่ยกลายเป็นว่าสายตาดีขึ้นมองเห็นเมื่อก่อนจะต้องแบบร้อยเข็มให้หน่อยเด๋ยนนี้ทำเองได้หมดทุกอย่างขอแสดง <c oughs> ความยินดีด้วยนะคะกับคุณภาพชีวิตที่กลับคืนมานะครับก็จะเห็นได้ว่าคนรอบข้างทั้งหมดนะครับมีความสุข และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ทุกข์ร้อนแล้วก็ไม่กังวลใจไปกับคนป่วยด้วยนะครับวันนี้ต้องการขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านมากเลยนะครับขอบคุณมากครับฟังแล้วเราต้องบอกเลยว่าชีวิตนี้เนี่ยยังมีความหวังอืนะคะ เพราะขนาดคนที่ปลงจนแบบว่าช่างมันเนอะจะไปก็ไปยังไงอะไรอือถ้าบอกเป็นมะเร็งอน่ใครก็ปลงแต่อย่าพึ่งปลงนะครับเพราะว่าวิทยาการต่างๆนานาไม่ว่าทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านเภสัชหรือว่าทางด้านการแพทย์ใดๆเนี่ยมันมีความก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอดทนมีกําลังใจรอไปแม้แต่โรคเอชหรือโรคมะเร็งที่เรียกว่าเป็นแล้วตายแน่ๆเนี่ย ก็ยังสามารถประวิงเวลาให้อยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตได้ทําจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้ได้นะครับเพราะว่าอยากคิดว่าเราเป็นผู้ป่วยคนเดียวถ้าหากเรายังคิดว่าเราป่วยเราเศร้าคนรอบข้างจะยิ่งหนักกว่าเรานะครับเอ,อ่นบิมหรือ b a l a n c i n g i m m u n i t y นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทําการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงพิภักษ์อาหารจาบอวบริจบิมไม่ชยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ